กำลังเป็นประเด็นพิพาทของสองชาติสมาชิกนาโต้ด้วยกันอย่างตุรกีและกรีซหลังเครื่องบินรบ F สิบหก ของตุรกีถูกขีปนาวุธ S สามร้อย ของกรีซล็อกเป้าทำให้เครื่องบินรบตุรกีต้องเร่งเครื่องหนีระหว่างการปฏิบัติภารกิจในน่านฟ้าเหนือทะเลอีเจียน และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกของทั้งสองชาติที่เสี่ยงเผชิญหน้ากันตลอดห้วงหลายเดือนที่ผ่านมาท่ามกลางวิกฤตพลังงานในยุโรปในอนาคตที่อาจมีการแย่งชิงอาณาเขตพื้นที่พิพาทเพื่อผลประโยชน์ทางทะเลและแนวเขตแดนรวมถึงแหล่งผลิตน้ำมันก๊าซธรรมชาติมากยิ่งขึ้นแล้วหากสองชาตินาโต้เกิดประเด็นพิพาทจนกลายเป็นสงครามขึ้นยุทธการแตกจากเนื้อในอาจทำให้รอยร้าวของเหล่าชาติสมาชิกนาโต้ปริออกมามากยิ่งขึ้นจากสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนประเด็นทั้งหมดนี้เป็นอย่างไรวันนี้เรามาติดตามกันครับระบบขีปนาวุธจากพื้นสู่อากาศของกรีซหรือระบบ S สามร้อย ที่ติดตั้งอยู่บนเกาะครีตล็อกเรดาร์หรือล็อกเป้าไว้ที่เครื่องบินขับไล่ F สิบหก ของตุรกีที่อยู่ระหว่างการปฏิบัติภารกิจในน่านฟ้าสากลเหนือทะเลอีเจียนขณะที่เครื่องบินรบ F สิบหก ของตุรกีกำลังบินอยู่ในระดับความสูงที่ สามพัน เมตรทางตะวันตกของเกาะโรสและได้ถูกระบบยิงขีปนาวุธ S สามร้อย ของกรีซล็อกเรดาร์ไว้ตลอดเวลาโดยกระทรวงกลาโหมของตุรกีเปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยเกิดขึ้นระหว่างที่เครื่องบิน F สิบหก กำลังปฏิบัติภารกิจตามปกติและกลับสู่ฐานทัพท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เป็นศัตรูเนื่องจากการล็อกเรดาร์หรือล็อกเป้าอากาศยานรบนั้นภายใต้กฎของนาโต้ถูกพิจารณาว่าเป็นพฤติกรรมที่เป็นศัตรูอย่างไรก็ตามกระทรวงกลาโหมของกรีซออกมาปฏิเสธคำกล่าวอ้างของตุรกีโดยระบุว่าระบบขีปนาวุธ S สามร้อย ของกรีซไม่เคยล็อกเรดาร์ไว้บนเครื่องบินรบ F สิบหก ของตุรกีแต่อย่างใดถือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดห้วงหลายเดือนที่ผ่านมาขณะที่ตุรกีได้เรียกทูตทหารของกองทัพกรีซเข้าพบพร้อมยื่นข้อร้องเรียนต่อนาโต้หลังเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเครื่องบินรบ F สิบหก ของกรีซได้รังควาน F สิบหก ของตุรกีขณะปฏิบัติภารกิจเพื่อพันธมิตร ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้น นักบินของกรีซล็อกเรดาร์ไว้บนเครื่องบิน F สิบหก ของตุรกี เหนือน่านน้ำทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ทำให้ตุรกีต้องตอบสนองกลับ ด้วยการเร่งเครื่องบินรบออกจากพื้นที่ดังกล่าวในทันที แต่เช่นเดียวกันกรีซออกมาปฏิเสธเรื่องที่ตุรกีกล่าวอ้าง โดยกระทรวงกลาโหมของกรีซระบุเหตุการณ์ครั้งนั้นว่า เครื่องบินรบของตุรกี ห้า ลำ ปรากฏตัวโดยที่ไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้า ในภารกิจติดตามเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ห้าสิบสอง ของสหรัฐ ผ่านพื้นที่ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกรีซ และย้ำว่าเครื่องบินรบของกรีซสี่ลำ ถูกก่อกวน และถูกเครื่องบินรบของตุรกีขับไล่ พร้อมระบุด้วยว่ากรีซได้แจ้งไปยังนาโต้และเจ้าที่สหรัฐ ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นแล้ว ทั้งนี้แม้กรีซและตุรกีจะเป็นชาติสมาชิกนาโต้ด้วยกันทั้งคู่ แต่มีประเด็นพิพาทกันในเรื่องพื้นที่ครอบครองกันมาอย่างยาวนาน รวมถึงเกาะในทะเลอีเจียน และความไม่เห็นพ้องกันเหนือน่านฟ้าบริเวณดังกล่าว ที่นำมาสู่การลาดตระเวนทางอากาศรายวัน และภารกิจการสกัดกั้นบริเวณหมู่เกาะของกรีซที่ตั้งอยู่ใกล้กับประเทศตุรกี ขณะที่ข้อพิพาทของทั้งสองชาติเกือบเข้าสู่ภาวะสงครามมาแล้วถึง สาม ครั้งในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่กรีซและไซปรัสได้ทำการซ้อมรบร่วมกันในเขตเศรษฐกิจพิเศษในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ท่ามกลางคำถามที่ว่าทำไมเกาะต่างๆกรีซแสดงความเป็นเจ้าของได้ ทั้งที่อยู่ใกล้ตุรกีมากกว่า ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากภายใต้สนธิสัญญาสันติภาพปารีสปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่หมู่เกาะส่วนใหญ่ในทะเลอีเจียน ซึ่งอยู่ใกล้กับตุรกีได้ถูกมอบให้กับกรีซพร้อมด้วยเงื่อนไขให้ปลอดเขตทหาร ขณะที่ตุรกีได้กล่าวหาว่ากรีซขัดต่อข้อตกลงสากลด้วยการยกระดับกองทัพในทะเลอีเจียน ซึ่งทางการกรีซได้ออกมาระบุว่าจำเป็นต้องทำเพื่อปกป้องหมู่เกาะเหล่านี้ ซึ่งจำนวนมากอยู่ใกล้กับพรมแดนของตุรกี เพื่อการรับมือกับความเป็นไปได้ที่จะถูกตุรกีโจมตีจากกองกำลังขนาดใหญ่ นอกจากนี้ตุรกีและกรีซเคยเกือบปะทะกันตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก กรณีหมู่เกาะสองแห่งในฝั่งตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และข้อพิพาทเรื่องอาณาเขตทางน้ำ รวมถึงแหล่งทรัพยากรน้ำมัน ก๊าซ ตลอดจนเรื่องผู้อพยพ ซึ่งกรีซเคยกล่าวหาตุรกีใช้ประโยชน์จากผู้อพยพที่พยายามเข้าสู่ยุโรปผ่านทางพรมแดนของกรีซและตุรกี ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นถือเป็นสัญญาณถึงความสัมพันธ์ตึงเครียดระหว่างทั้งสองประเทศ ที่มีการขัดแย้งกันมาอย่างยาวนาน ในประเด็นเรื่องของการปักปันเขตแดน ทั้งทางอากาศ ทางทะเล โดยเฉพาะบริเวณทะเลอีเจียน ที่สำคัญ ทะเลอีเจียนมีความสำคัญทางภูมิรัฐศาสตร์ และทางยุทธศาสตร์เป็นอย่างมาก ในฐานะที่เป็นด่านหน้าของพื้นที่ตะวันออกเฉียงใต้ของยุโรป สู่แถบตะวันออกกลาง และทะเลดำ แม้ว่าทั้งกรีซและตุรกีจะไม่ได้ต้องการก่อสงครามกันจริงๆ แต่สถานการณ์ที่ยกระดับขึ้นโดยไม่ตั้งใจอาจนำไปสู่ความขัดแย้งขั้นรุนแรงได้ ท่ามกลางวิกฤตพลังงานในยุโรปที่เป็นเงื่อนไขสำคัญของรัสเซีย เพื่อใช้ในการกดดันเหล่าพันธมิตรชาติยุโรปในการต่อรองบีบกดดันยูเครนให้รับเงื่อนไขของรัสเซียต่อการยุติสงครามที่กำลังเกิดขึ้น โดยเฉพาะตุรกีถือเป็นหนึ่งในพันธมิตรใกล้ชิดกับรัสเซียมากที่สุดในบรรดาเหล่าชาติสมาชิกนาโต้ ด้วยผลประโยชน์ของก๊าซธรรมชาติและยุทธศาสตร์น่านน้ำทะเลดำ ที่สำคัญตุรกีคือหนึ่งในชาติที่เคยค้านฟินแลนด์และสวีเดนเข้าเป็นสมาชิกนาโต้แต่ได้ยื่นเงื่อนไขที่ตุรกีต้องการแลกกับการยอมรับสองชาติที่เวลานี้ตุรกียังไม่มีการรับรองทั้งสองชาติผ่านรัฐสภา เพราะยังต้องรอผลที่เกิดขึ้นจริงตามข้อตกลง ดังนั้นหากชาติสมาชิกนาโต้ต้องมาแตกกันเองอาจทำให้รอยร้าวของการแบ่งฝ่ายระหว่างฝ่ายที่ต้องการให้ยูเครนยอมรัสเซีย แม้จะต้องเสียดินแดนอาทิเยอรมนีฝรั่งเศสและอิตาลีเพราะมองว่ายุโรปกำลังได้รับผลกระทบอย่างหนักจากวิกฤตพลังงานและมาตรการการคว่ำบาตร ขณะที่อีกฝากฝั่งหนุนหลังยูเครนเต็มที่ทั้งอาวุธเงินและกลยุทธ์ อาทิสหรัฐอังกฤษโปแลนด์ รวมถึงกลุ่มประเทศนอร์ดิกซึ่งหากเกิดรอยร้าวขึ้นในเหล่าชาติสมาชิกนาโต้ย่อมทำให้กระทบต่อภาพรวมใหญ่ต่อยุทธศาสตร์สงครามของรัสเซียและยูเครน นี่เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นและจะเริ่มเด่นชัดมากยิ่งขึ้นเมื่อวิกฤตพลังงานเข้าสู่ฤดูหนาวและหากสถานการณ์ยังไม่จบภายในปีนี้การมุ่งหวังแนวเขตแดนการแย่งชิงทรัพยากรทางธรรมชาติจะยิ่งทวีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ทั้งในชาติที่เป็นคู่ขัดแย้งอยู่ในเวลานี้และชาติที่มีประเด็นข้อพิพาทที่ยังไร้ข้อยุติอยู่ในหลายพื้นที่ทั่วโลก